พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมยากอบบทที่ 5 ข้อที่ 13 ถึง 15 บันทึกว่า มีผู้ใดในพวกท่านทนทุกข์หรือ จงให้ผู้นั้นอธิษฐาน มีผู้ใดร่าเริงยินดีหรือ จงให้ผู้นั้นร้องเพลงสรรเสริญ มีผู้ใดในพวกท่านเจ็บป่วยหรือ จงให้ผู้นั้นเชิญบรรดาผู้ปกครองของคริสตจักรมา และให้ท่านเหล่านั้นอธิษฐานเพื่อเขา และการอธิษฐานด้วยความเชื่อจะช่วยให้ผู้ป่วยรอดชีวิต และองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงโปรดให้เขาหายโรค และถ้าเขาได้กระทำบาป พระองค์ก็จะทรงโปรดอภัยให้ ข้อคิดจากพระวจนะ ฤทธิเดชของการอธิษฐาน 1. คนที่ทนทุกข์จะได้รับการบรรเทา 2. คนที่ร่าเริงยินดีจะชื่นชมยินดีได้มากขึ้น 3. คนป่วยจะรับการรักษา คนเจอปัญหาก็จะรอดพ้น 4. คนทำผิดบาปก็จะรับการอภัยโทษ แต่เงื่อนไขคือต้องเป็นคำอธิษฐานที่เต็มด้วยความเชื่อ และผู้อธิษฐานต้องมีความชอบธรรม ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ